วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงนามหนังสือคำสั่งที่ หนึ่งเจ็ดแปดทับสองห้าหกเจ็ด เรื่องให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน โดยมีใจความว่าด้วยข้าราชการตำรวจดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สอง พันตำรวจเอกกิติชัย สังขถาวร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา สาม พันตำรวจโทคริส ปริยเกต รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ สี่ สิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแวว ผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่จราจร งานปฏิบัติการจราจรตามโครงการพระราชดำริหนึ่ง กองกำกับการหก กองบังคับการตำรวจจราจร และ ห้า สิบตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักร ผู้บังคับหมู่งานสายตรวจหนึ่ง กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการตำรวจจราจร มีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง จนถูกตั้งกรรมการสอบสวน กรณีมีพฤติการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ชื่อ บี เอ็น เค Master จนถูกดำเนินคดีอาญา และถูกศาลอาญาออกหมายจับในฐานความผิด สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อทำความผิดฐานฟอกเงิน และได้มีการทำผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน และเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน และมีเหตุผลให้พักราชการได้ตามกฎกตรว่าด้วยการสั่งพักราชการ และสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อสามวงเล็บหนึ่ง คือถูกตั้งกรรมการสอบสวน หรือต้องหาว่ากระทำผิดอาญา โดยผู้กระทำความผิดเป็นข้าราชการตำรวจ มีหน้าที่และอำนาจในการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยของประชาชน ป้องกันและปราบปรามการทำความผิดทางอาญา แต่กลับต้องหาว่ากระทำผิดทางอาญาเสียเอง ซึ่งเป็นคดีสำคัญ ย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนและภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างร้ายแรง ถ้าให้คงอยู่ในหน้าที่ราชการอาจเกิดความเสียหายแก่ราชการได้ ประกอบกับได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการสอบสวนพิจารณาที่เป็นเหตุให้สั่งพักราชการนั้นจะไม่เสร็จโดยเร็ว ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยแปด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกฎกตรว่าโดยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้อแปด และคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งหนึ่งแปดทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทน จึงให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวกรวม ห้า นาย ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาทางวินัย ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันหนึ่ง ผู้ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามคำสั่งนี้ มีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตรได้ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พอศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันรับทราบคำสั่ง และหากประสงค์จะฟ้องโต้แย้งคำสั่ง หรือคำวินิจฉัยอุทธรณ์นี้ ให้ทำคำสั่งฟ้องเป็นหนังสือยื่นต่อศาลปกครอง หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปยังศาลปกครองภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งหรือรับทราบคำวินิจฉัยอุทธรณ์หรือภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันพ้นกำหนด เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือร้องขอทราบผลการวินิจฉัยอุทธรณ์